สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องณดามาตามคุณตาสอพี่น้อง งวดที่แล้วคุณตาสอให้เก้าห้าสามเลขออกห้าหกสามพี่น้องงวดนี้คุณตาสอฝันน้อยๆพี่น้องฝันว่ามีคนมาบอกเลขสามตัวห้างเดียวพี่น้องเราก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะคนใดตัวใดไปเลยค่ะ
กินซื่อๆบ่ต้องบ่ว่า
งวดที่แล้วของคุณตาสอเด้อพี่น้องเนี่ยของคุณตาสอเพิ่นให้เก้าห้าสามเลขออกห้าหกสาม
เป็น
<laughs> เลขเก้ากลับหัว
เขา ถ้าถ้ามันเก้าห้าสามมันเข้าต้นเนาะ
เออ กระโตดแม่นเลย
อืม
ให้ห้าสามออกหกสาม
อืม
ให้ห้าสามออกหกสามให้เก้าห้าสามออกห้าหกสามตาซอ
ตีลังกาก็บบอกกันเนาะเลขก็ได้
แต้มหนึ่ง
เอ้าใหญ่บ่ได้บ่จักตากะแตนบ่จ้ะ
อืมย้ายไปให้
อืม
ยายว่าหน้าเลี้ยงแทน
อืมอืม
เอ้า เพิ่นเฮ็ดไร่หลายกะด้อเป็นร้อยไร่สองร้อยไร่เพิ่นมีเวลาเลี้ยงตั๊กแตนอยู่บ่
จักเพิ่นก็สิมีฮะนะท่านเพิ่นบ่ไปดอก
อืม อืม
อ๋อตาซอบ่เลี้ยงตั๊กแตน
เจ้าของฟักปืนซะก่อนจั่งว่ากันใหม่
บ่สบาย
คุณตาซอเพิ่นบ่ค่อยสบายเด้อพี่น้องตอนนั้น
เป็นจั่งใดมีเวลานอนฝันบ่คือว่าบ่สบาย
ก็ฝันอยู่ฝันว่าคนมาโสกันนี่ล่ะคนสี่ห้าคนมาโสกันเรื่องเลข
คนบ้านเฮาหรือคนบ้านเพิ่น
คนบ้านอื่น
อืม
คนบ้านอื่น
ฝันแต่มื้อใดตาซอ
ฝันได้เป็นอาทิตย์แล้วครับเป็นอาทิตย์
อ๋อพวกหนูบ่มาซื่อๆ
แม่น
เพิ่นโซกันว่าจั่งใดเพิ่นว่าเลขจะออกหรือเพิ่นว่าเลขจะไปจั่งใดมาจั่งใด
เพิ่นว่าเลขเพิ่นว่าโสกันเรื่องเลขว่าคุณนั่นก็ว่ามักตัวนี้มักน้ำตัวบ่เฮา
อืม
มักเฮามักเจ็ดหนึ่งสามตัวมักน้ำตัวบ่นั่นน่ะ
โตมักนำเฮาบ่จั่งซี้บ่เว้ากลับกันเด้
เออตัว อ่าตัวมักนำ
เฮามักเจ็ดหนึ่งสามโตมักนำเฮาบ่ประมาณนี้แม่นบ่อืมตาซอเพิ่นบ่สบายเพิ่นเว้าตีลังกาเด้อพี่น้องเออ
นะอันนั้นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ อืม เจ็ดหนึ่งสามวันนี้ตัดก็ฝันทำนี่ละตอนตัดออก
อืมตัดเอาอยู่ในนี้
อ่า
เพิ่
ในสาม
ตัดเจ็ดหนึ่ง
นถามเพิ่นถามกันเพิ่นโซกันบ่
ตัวนี้
แม่น
เพิ่นโซกันว่าเฮามักเลขเจ็ดหนึ่งสามโตมักนำเฮาบ่บังเอิญตาซอไปได้ยินเพิ่นโซกัน
เออเออ แม่นแม่นแม่น
หน้าตา
จับกลุ่มกันนี่ล่ะสี่ห้าคน
หน้าตาบ่แม่นคนทางเฮาเลยอืมบังเอิญได้ยินเขาเจ้าโซกันเรื่องเลขเจ็ดหนึ่งสามถ้าตัดมันก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามตาซอมักตัวใดค่ะ
บ่ อืม ก็ มักก็มักเด่นเด่นหนึ่งสาม
เอามั่งหนึ่งสามสิออกใส่วันที่สงกรานต์ถึงฮะ
หนึ่งสาม
เป็นไปได้เบิดเลยจ้ะเลขคู่มือเนี่ย
โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวนี้เฮ็ดคลิปยากยากฮ้อนฮ้อนบ่อยากไปไสเลย
มันมันดังบ่เลขสิบบ่ดัง
บ่บ่ได้ดังดอก
บ่บ่จ้ะพูดถึงอากาศมันร้อนไหมพอ
อืม
อากาศร้อน
อากาศร้อนคัก
เป็นนั่นล่ะ สามหกของหลานแล่นหาเสีย
บ่ได้เชื่อ
แม่นมื้อนั้นมาถ่ายคลิปคุณตาสอหลานเพิ่นหาย พากันหาหลานไปหาเจออยู่หน้าวัดหน้าโรงเรียนพี่น้องไปลากกลับมาใส่เสื้อเบอร์สามหก <laughs> ตาสอว่าอย่าบอกได้ว่าเลขออกตัวนี้ออกอีหลีเนาะ
ออกอีหลีนะ
ออกอีหลี
แต่ว่าเราบ่ได้ลงคลิปเนาะมื้อนั้นเนาะ
มันก็เลยบอกว่านั่นน่ะหลานส่งซีกเลขให้เฮาแล้ว
อืม จ้าใส่เสื้อเบอร์สามหกบ่ได้ซื้อจักบาทเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นอีหลี บ่
บ่ได้ซื้อนึกว่าเลขมันจ่ายเกินเลยบ่มัน งวดนี้บ่เสียมันบ่หลานนี่บ่หาย
บ่
บ่เสียตาว่าน ใส่เสียเบอร์สิบสามไปนอนเบิ่งโทรทัศน์กับตาเมื่อคืน
อื
เบอร์สิบสามไปนอน
ม
ตีนกายตาเล่นอยู่
อืม
เด็กพิเศษเนาะ
เด็กน้อยเส
มันก็เลยเข้าเข้ากับเลขเข้าฝันนะ เสียหลานตัวนี้นะเลขเข้าฝันตัวนี้
เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกว่ามันออกมันบ่เลขเจ็ดหนึ่งสามเนี่ย
ถามว่ามักน้ำบ่นะ
มักนำบ่
อืม
บ่ถามเพิ่นเนาะว่ามันจะออกบนหรือออกล่างบ่ได้ถามต่อเนาะ
บ่บ่ได้ถาม
จำเอาแต่ความเว้า
อืม
สอกันเลขเจ็ดหนึ่งสามหางเดียวตัดให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามนะคะ
เอาละ
คุณตาซอมักส่วนตัวชอบส่วนตัวเพิ่นมักเลขหนึ่งสามนะคะ เน้นหนึ่งสามเลขสามตัวเจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสามอาจจะเป็นสามหนึ่งเจ็ดก็ได้ อากาศร้อนๆบ่ได้ไปเล่นน้ำไสเลย
บ่บ่ได้
ยังน้อยสิซื้ออ่างมานอนน้ำอยู่นี่ร้อน
เนี่ย ปกป้องไปอาบเลย
อืมเฮ็ดเองมันบ่ค่ะ
เป็นอ่างเป็นอ่างนะ
อืมเฮ็ดแบบนี้ก็ประหยัดดีแล้วเนาะ เอา เอาฟาร์มตั๊กแตนออกแล้วโล่งเลย ตั๊กแตนบ่มีจักโตเลย ถ้าเกิดหน้าฝนนี่ฝนสาดบ่ ฝนมาทางนี้บ่อืม
ก็ทราบทราบ
สาดไม่ทั่วเหรอ
อืม
เลยแต่มาทั้งที่ก็เปียกทั้งที่ทั้งพุ่นเปียกทั้งพุ่น
เก็บแล้ว
แต่ก่อนนี่มันมีต้นม่อนเนาะ
อืม
โอ้ยแม่จ้อย เอาต้นม่อนอยู่นี่ไปปลูก เต็มหลังบ้านหนูเลย
หมากโดกขนาดเลย
โด
มันตะบึงกระโดดโดกมันตะบึง
ทั้งแดงทั้งสีแดงสีดำเพียบเด็กน้อยไปกินทุกมื้อ ม่อนหมาก อันนี้บ้านแม่จ้อยบ่มี
ตะกี้เด็กน้อยมาขึ้นตั้งนี้แล้วเดี๋ยวนี้เขาตัดทิ้งเบิดแล้ว
ฝันซ้ำนี่บ่ฝันหยังเลยมื้อไหนสิไปหาหมอ
ก็มืออื่น
หึ
มืออื่นจะไป ไอ้เชียงยืน
หมอนัด
อื
หมอนัดมื้ออื่น
มเราหมอสิไปนัดผ่ายามใด
ไปคลินิกเขาเจ้า
บ่ พามันต้องพากาฬสินธุ์
จ้า
อันนี้หมอที่ตรวจหมอนี่ที่ตรวจทั้งท้อง
อืม
จ้า
ตรวจได้ท้อง
อืม
กาฬสินธุ์แผนกพามันต้องรักษาทีละโรคก่อน
อืม
อันในท้องตาซอเป็นโรคหยัง
ไอ้โรคไอ้ งูสวัสด์
อืม
งูสวัสด์ครับ ไตอักเสบ
อื
งูสวัสดิ์ไปข้างนอกกันบ่จ๊ะ
ม
อ่างูสวัสด์นี่เลย
อ่า
อื
อ๋อมันกำลังเริ่มเป็นตัวนี้
ม
มันไตดอกตับ
พี่น้อง อืม
อืม
อ๋อ
อืม
ข้างในก็ กาจิมุนเบิดทั้งว่านละ
อืม
คือว่าซั่น
โอ้แต่ยาก
มนต์ก็สิอยู่ได้บ่คนคือเว้าได้อยู่
ก็จังว่านี่แหละ
<laughs> จ้ะ
อืม บ่ดอก
หมอหมอให้เราเศร้าเบิ่งก็ว่ามันดำเบิดแล้วนะ
อืม
พวกปอดพวกหยัง
หมอใดสารคามการแพทย์บ่
บ่
ไอ้
หมอเกียงหมอเกียง
หมอเชียงยืน
อ๋อมอ
ศักดิ์
หมอ
เกียงไกร
เกียงศักดิ์
หมอเกียงศักดิ์
เกียงศักดิ์
เออ
ไอ้เชียงยืน
เอออยู่เชียงยืนตรงสี่แยกอะเนาะ
เพิ่นเอกซเรย์เบิ่งบ่
เพิ่นเพิ่นอันตะเศร้าเบิ่งเลย
เพิ่นเศร้าเพิ่นเศร้าเพิ่น
เพิ่น
อืม
ทั่ว
ว่าขั้นที่เท่าใด
บ่ได้ว่าหยัง
บ่ได้บอกคัน
อืม
นัดกันมื้ออื่นจังว่ากันมื้ออื่น
แต่ว่า เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คือคือยังตับตับบ่จ๊ะอ๋อ
บ่ อื ม
เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวบ่เว้าเรื่องโรคเรื่องภัยเว้าเรื่องเลขเด้อพี่น้อง
อ่
ก็เรื่อง
คุณ
า
เลขไป
ตาสอฝันน้อยๆเลขสามตัวหางเดียวนะคะเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งสามเพิ่นว่ามักนำบ่นะคะ เพิ่นโศกันในความฝันหน้าตาไม่ใช่คนบ้านเราเลยนะ
ที่แล้วมันจังได้แข็งแข็ง
ตัดให้แล้วเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามนะคะ
อืม
ฝันบ่หลายฝันสามตัวหางเดียววันที่ผ่านมานี่ให้ห้าสาม เก้าห้าสามมันออกห้าหกสามเลขเก้ากลับหัว
<laughs> เล่นผู้เดียวจืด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 
คนหัว
คุณตาสอเด้อพี่น้อง
ว่า ฝันนั่นนั่นก็มาอยู่เด้อ
ขอบคุณคุณตาซอเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้
อ่า
เอฟ ซี สวัสดีกับแนวทางของคุณตาซอนะคะ
อ่า
เป็น
ตึกเอียงแต่ว่าหลายหลังทั้งเอียงทั้งลงทั้ง
อืม
สะพานกับพัง
น่าสงสารเนาะพูดถึงเนาะโอ้ยคนก็สิเตรียมตัวมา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 ต่างจังหวัดเนาะจ้ะเนาะบ่มา
คนสิหนีออกมาต่างจังหวัดหลายแล้ว
อืมอืม
ไปกสิยานเนี่ยเนาะ